ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ พาพี่พาน้องมากินครับ ขั่วฮวงไข่พี่น้อง แบบผักหลายๆเลยพี่น้องเอ้ย มีเบิดสุผักครับ มีฮอดมะเขือ มะเขือหยัง มะเขือขาว มะเขือขาวแน่ครับ ผักชีแน่ ผักบัวแน่ครับ ขั่วแซ่บๆ ฮ้อนๆ สมุนไพรเน้นๆ เอาแบบฉ่ำๆ ระเบอว่า กินกับข้าวใหม่คือเก่าครับ ช่วงนี้กำลังเกี่ยวข้าวพี่น้องเห็นบ่ ต่อข้าว อ่ะ ติบข้าวระเบ้อ ลงมือเลยครับ
กันนี่
เอาติบข้าว นี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ แกงฮวงไข่ครับ
นี่
เอาเลย เอาเลย แซ่บบ่ เดี๋ยวทดสอบหน่วยใหญ่ก่อน เบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งว่ามันสิสุกส่ำใด ยางบักตูมครับ ครับ
ครับ
มัน ผักชีผักบัว สมปีผักมื้อนี้ ลำแบบพอเอาเจาะครับ
นัว
ซ้อนหลายๆ อันเลย ฮวงไข่เอาต่อยพี่น้องเอ้ย ซ้อนเป็นพวงเลย
นี่ อุ๊ย แต่เอากับไข่นะ โอเค
ไข่เลยเบ้อ คนกินไข่หอมๆ ครับ ไข่เข้าไป สดคำใหญ่ๆ เต็มบ่วง สูตรนี้ผักเน้นๆ แต่จักอยู่ไส ระเบ้อเห็นผักอยู่บ่
ข้างล่าง
ข้างล่าง นี่ โอ้ ผักบัว ผักอีตูมหอมครับ
นี่ก็มักฮวงไข่แบบพอดีคำ
จัดไป กินเบิดเอาข้าวระเบ้อ
หม่องนี้ก็คือหม่องใหม่ที่เฮามานั่ง
นั่งหม่องใหม่มื้อนี้ มันแดดหลาย
แดดแฮง
งาม
มื้อนี้ลมแฮง
ลมพร้อมมื้อนี้ ลมหนาวมาแล้วครับ
หน้าหนาวยัง นี่
ระเบิดกินผักได้เก่งแฮง นี่หยัง ยามนี้ต้องคั่วหนูเนาะพี่น้องเนาะ ยามเกี่ยวข้าว
กันกินก้านใบอันนี้
กินก้านใบมะกรูดบ่ ยุบระเบิดยุบ เต็มคำ บ่เบิดพวงอ่ะ เบิดพวงเลย หน่วยใหญ่ระเบิด เอ้า นั่น ว่าพ่อดำจะซดน้ำมานะ น้ำนัวแบบพอดีพอดี นัวอยู่บ่ระเบิดวะ ผิดผักบัวน้อยโพดเนาะ มื้อนี้ยังใส่ผักบัวหลายๆ ผักบัวแน่ เพิ่มน้ำอีกจักหน่อยบัดนี้ มึงพี่น้อง เป็นพวง พวงไข่เอา
ลองฟังพ่อดำ
ลองฟังพ่อดำกัน
โอ้ แซ่บ ของกันแถวกันมีหมากพริก
ครับ ฟังกันอยู่
บ่ฮู้
<laughs> กระทะเดียวกัน มันสิบ่แซ่บส่ำกันอยู่บ่
แซ่บส่ำกันนะ บ่ฮู้
ขอตอนมะเขือ
นี่
ว่ามันแซ่บ
นี่ กันเห็น
ตักมา ตักมา ปันกัน นี่ระเบิดบ่กิน
นี่นำ
มา ตักมา
เอ้ย
ตอนมะเขือคำใหญ่ๆ ครับ นี่
อีกบ่
อีกบ่ มีบ่ ปาด พู้นน่ะ มะเขือเต็มบ่วงอะยะ
ซดน้ำต่อ นี่ น้ำมันนัว
แบบว่า ตอนหัวจึงไข่มันหลายเนาะ แต่มันก็หอมครับ
นี่
ไปบ่เข้า เบิ่ง ถ้าหาผักมาสู่ระเบิดกินก่อนพี่น้อง โอ้ย อยู่ลุ่มพี
หาน้ำ
หาน้ำเฮาบ่มี เอาน้ำในขวดบ่
แม่น
นี่ผักชีของโปรดพ่อดำ ปั่นระเบิดกินนำ ระเบิดก็มักผักชีคือกัน ผักชีลาวครับ มันหอม
เดี๋ยวฟ้าวเอาไปเบิดนะ
โอเค ระเบิดลองเบิ่งโลด มันฮ้อน
อุ้ย ฮ้อน โอ้ย อันนี้ฮ้อนจริงนะ
ยำมันอยู่ลุ่ม
ซดน้ำ
เอาคักๆ น้ำอิ่มแรงแล้ว เรื่องบ่เข้านะ เห็นบ่
แขนคอ แขนคอ
แขนบ่ แขนไข่ <laughs> ระเบิดแขนไข่ออก บ่มีนกด้วยบัดเด้อ ใส่น้ำหลายๆ ว่าซั่น พี่บ่เข้านี่ พ่อดำปิดเด้อนี่
ปิดเลย
อันเบิดซะ พ่อดำก็อิ่มคือกัน แขนไข่คือระเบิดว่าเลยพี่น้อง เนื้อพอดีพอดี กินแต่ไข่ก็อิ่มแล้วครับ ยังติดปากครับ
หมากพริก
หมากพริก
อื้อหือ
เอาให้มันอิ่ม แบบอิ่มแล้ว เอามันอิ่ม
เอาน้ำ เอาน้ำ
เดี๋ยวจะกินค่ะ แซ่บๆ ครับ เอาบรรยากาศยามมื้อแลงมาฝากพี่ตอนน้องเฮา อันนี้ก็เป็นข้าวที่เพิ่นกำลังเกี่ยวครับ นี่ ยืมไปเด้อ เอามาให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ข้าวเพิ่นกำลังเกี่ยว <laughs> ยืมของเพิ่น เพิ่นกำลังเกี่ยวตากครับ พอดีเพิ่นสิว่าไผน้อมาสะผ่อนข้าวใช่ปะ <laughs> เอ้า เลี้ยงไว้เพิ่นคือเก่า ข้าวใหม่ทางบ้านพ่อดำกำลังเริ่มเกี่ยวครับ เพราะว่าอาทิตย์บางอย่างนี่ฝนตก ฝนตกเกี่ยวบ่ได้
ตกแฮง
บ่มีวางตาก รถเกี่ยวกันยังลงบ่ได้ แต่ขนาดตอนนี้ก็ยังน้ำแบบว่า น้ำยังหลายอยู่ครับ อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย เอา ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ ที่มาติดตามรับชมครับ เป็นกำลังแรงอกแรงใจ คั่วฮวงไข่แซ่บๆ ครับ ใส่ผักหลายๆ พี่น้องบ่ต้องใส่น้ำน้อยคือพ่อดำเด้อพี่น้องเด้อ มันสิแค้น แม่นบ่ละเบ้อ
แม่นแล้ว
<laughs> เอา อย่าลืมครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังแรงอกแรงใจครับ บ่ว่าสิเป็นน้องงัว บ่ว่าสิเป็นหอยโข่งนาครับ ช่วงนี้พี่น้องก็อุดหนุนแบบหลายแฮง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันครับ มื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ